สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีอะไรที่น่าติดตามกันบ้างครับข่าวแรกโรเจอร์คิดหนักวางแผนใช้ดาก้าเบอร์ทรานนัดแรกใน EPL ข่าวที่2ครับดิวเบอรี่ฮอนเนี่ยเผยมีความสุขกับการกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่ง และข่าวต่อไปครับ liverpool ลีด4มิดฟิลด์คุมแดนกลาง เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันนะครับ เลสเตอร์ใช้ดาก้าแบบไหนเบอร์ทรานชอบเล่นแบบอิสระประเมินเกมแรกของนักเตะใหม่ ไปวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับนักเตะทั้ง3คนเนี่ยอาทิไม่ว่าจะเป็นดาก้าซูมาเร่แล้วก็เบอร์ทรานเนี่ยได้ลงประเดิมสนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเกมอุ่นเครื่อง pre-season กับเบอร์ตัน โดยนักเตะใหม่ทั้ง3คนนะครับลงเล่นพร้อมกันในครึ่งแรกซึ่งทีมของโรเจอร์นั้นแพ้จุดโทษหลังจากจบเกมนะครับแบบจืดซะเหลือเกินทั้งเกมไม่มีสกอร์เกิดขึ้นเรามาดูกันนะครับว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากการลงสนาม 45 นาทีของพวกเขาในสีเสื้อของ The Fox กันบ้าง รายแรกครับเบอร์ทรานสลัดเครื่องพันธนาการได้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยเขาต้องสละเกมตามธรรมชาติของตัวเองให้ทีมไม่ได้เล่นแบบที่ตัวเองต้องการมากนักเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเติบโตมาในฐานะนักฟุตบอลอาชีพที่เล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กที่สามารถขึ้นเกมบุกได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็นั่นคือตำแหน่งที่เขาสามารถทำผลงานได้ออกมาดีที่สุดแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับกับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเขาถูกจับไปเล่นในตำแหน่งกองหลังที่รับผิดชอบเกมรับเป็นหลักแต่ในเกมกับเบอร์ตันเนี่ยไม่มีข้อจำกัดใดๆเหล่านั้นมีหลายสัญญาณนะครับว่าเขามีความสุขกับบทบาทของเขาที่อิสระในการเล่นมากขึ้นเราจะสังเกตเห็นว่าเขาเคลื่อนไหวไปทั่วสนามเขาเข้าชาร์จในเขตจุดโทษได้หลายครั้งนั่นเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆที่เห็นเขาทำแบบนั้นได้เพราะตอนที่เล่นให้กับนักบุญเนี่ยเราแทบไม่เห็นอะไรแบบนั้นเลยการวิ่งของเขาก็ดูชาญฉลาดและก็ยอดเยี่ยมเขาสามารถวิ่งตัดไปข้างกรอบสี่เหลี่ยมได้2ครั้งโดยที่กองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอาไม่อยู่ มันเป็นสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อเปรียบเทียบกับลุคโทมัสที่เป็นแบ็กซ้ายอีกตัวในทีมซึ่งวิธีการโจมตีของโทมัสมาจากการพาบอลไปในกรอบเขตโทษเองแม้เบอร์ทานไม่สามารถได้บอลในพื้นที่สุดท้ายบ่อยมากนักโทมัสแต่ประสบการณ์นั้นเนี่ยของเขาในเวที Premier League 15 ซีซั่นมีประโยชน์กับทีมอย่างมาก เขามีความนิ่งเวลาเขาได้บอลนะครับโดนกองหลังคู่แข่งบีบพื้นที่เขาไม่แสดงอาการตื่นตระหนกใดๆให้เห็น แต่อย่างไรก็ตามนะครับการประสานงานของผู้เล่นปีกของดาวรุ่งอย่างทาวันด้ามาสวานไฮเซ่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับหลายครั้งนะครับยังดูขาดเกินไม่ได้อย่างเบอร์ทานต้องการแต่เรื่องที่น่าสนใจว่าเขาได้ประสานงานกับนักเตะซีเนียร์ในจิ้งจอกสยามแล้ว ว่าจะเป็นยังไงครับแน่นอนว่าความรับผิดชอบในแนวรับเขาอ่านเกมได้ดีและความแข็งแกร่งหายห่วงได้เลยนะฮะ รายต่อมาครับซูมาเร่เหมือนสภาพความฟิตของร่างกายนั้นยังไม่เต็มร้อยก่อนเกมในขณะที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงคนอื่นๆเนี่ยกำลังวอร์มอัพด้วยการซ้อมจ่ายบอลแต่เขาได้แยกตัวมาซ้อมด้วยการยืดเส้นยืดสายภายใต้การแนะนำของโค้ชฟิตเนสการใช้พละกำลังที่มากเกินไปหลังพักเบรกไม่นานอาจจะนำไปสู่การบาดเจ็บได้ และนั่นคือสิ่งที่โรเจอร์ไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในเกมปรีซีซั่นนี้ การแสดงออกมาของซูมาเร่หลายอย่างในสนามนะครับต่างจากที่เราได้เห็นตอนเขาเล่นในฝรั่งเศสแล้วก็พาทีมลิวเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเอิงได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาเล่นกับบอลได้ดีด้วยเท้าทั้งสองข้างถึงแม้การซิปบอลของเขาให้กับเบอร์ทานนั้นในหลายครั้งไม่ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการแต่อย่างน้อยนะครับเขาสามารถโชว์ทักษะให้เห็นแล้วว่าเขามี vision ในการจ่ายบอลที่สามารถนำไปสู่การตัดสินในเกมได้เลย เขายังเล่นลูกกลางอากาศได้ดีอีกด้วยนะครับแม้ว่าเขาพลาดในการประกบผู้เล่นของเบอร์ตันจนเกือบเสียประตูในจังหวะลูก set piece ก่อนหมดครึ่งแรกอย่างไรก็ตามนะครับเขาเนี่ยมีความฟิตสมบูรณ์และก็มีความมั่นใจมากๆแบบสปีดเต็มร้อยเขาจะเป็นผู้เล่นที่เลสเตอร์สามารถหวังผลได้มากกว่านี้อย่างแน่นอนสำหรับการลงเล่นให้กับทีมใหญ่เป็นครั้งแรกนะครับและสามารถโชว์ผลงานที่ดีออกมาที่สุดให้ได้ทันทีไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับหลายครั้งที่เขาหายไปจากเกมตรงกลางสนามนะครับและเราจะไม่ได้เห็นผลกระชากลากเลื้อยพาบอลขึ้นไปแดนหน้าของเขาในเกมนี้ซึ่งถือว่ายังเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาเนี่ยสมัยเล่นในลีกเอิงแต่วันนี้เกมดาวเตะวัย 22 ปีนะครับเลือกเล่นและก็จ่ายบอลแบบธรรมดามากๆสุดท้ายครับรายต่อไปแพ็ตสัน ดาก้า แน่นอนว่าเขาคือผู้เล่นที่แฟนจิ้งจอกสยามนะครับตื่นเต้นอยากเห็นผลงานของเขามากที่สุดแต่พวกเขาไม่ได้เห็นมากนักในเกมนี้อาจจะเป็นรูปแบบเกมการเล่นที่แตกต่างกันออกไปในแบบที่เขาคุ้นเคยและก็ถนัดเขาค่อนข้างถูกตัดออกจากในเกมนี้อาจจะเป็นเพราะว่านี่คือเกมแรกของเขาถ้าดาก้าต้องพึ่งนักเตะคนอื่นๆในทีมสำหรับการทำประตูแล้วก็เพื่อให้เป็นแนวทางในการเล่นของเขาเป็นประโยชน์กับทีมมากที่สุดนักเตะอย่างเจมส์ แมดิสันที่เล่นอยู่ด้านหลังของเขาต้องได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่าต้องจ่ายบอลในจังหวะไหนแบบไหนและตรงไหน ผู้เล่นกองหน้าเองก็เช่นเดียวกันนะครับจะต้องมีการปรับรูปแบบการวิ่งให้เข้ากับผู้เล่นมิดฟิลด์แต่แน่นอนครับนั่นต้องใช้เวลาแต่สิ่งที่ชัดเจนคือถ้าสามารถจ่ายบอลให้กับดาก้าได้ในแบบที่เขาต้องการย่อมสามารถนำไปสู่การยิงประตูได้อย่างมากมายของเขาในสีเสื้อของ The Fox สปีดในการวิ่งของเขานะครับมันชัดเจนซะเหลือเกินว่าสามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับคู่แข่งได้เป็นอย่างดีเช่นกัน ส่วนอีกเหตุผลนะครับที่เขาไม่ค่อยมีส่วนกับเกมนี้มากเท่าที่ควรนะครับเพราะเขาเล่นเป็นกองหน้าคนเดียวซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยเพราะปกติแล้วนะครับเขาจะทำได้ดีกว่านี้กับระบบการเล่นแบบใช้กองหน้า2ตัวและนั่นคือสิ่งที่เขาทำมาตลอดนะครับกับสโมสรซันบวกในบุนเดสลีกาออสเตรียเพราะฉะนั้นในเกมปรีซีซั่นต่อๆไปจากนี้คาดว่าเราจะได้เห็นโรเจอร์นั้นใช้ระบบการเล่นที่ใช้กองหน้าคู่นะฮะโดยดาก้านั้นเคียงคู่กับวาดี้หรือเกรซี่เฮนาโซนะครับเพื่อหาคู่กองหน้าที่ดีที่สุดให้กับจิ้งจอกสยามต่อไปนะฮะ สำหรับข่าวต่อไปครับ ดิวลี่ฮอนครับเผยมีความสุขที่ลงสนามอีกครั้งหนึ่ง เคลียร์เนนลิเวอรี่ฮอนนะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งของเลสเตอร์ซิตี้เผยเกมอุ่นเครื่องกับเบอร์ตันอัมเบียนเป็นเกมที่เน้นเรื่องราวของสภาพความฟิตรับมีความสุขนะครับที่ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะผิดหวังเล็กน้อยที่ทีมนั้นต้องพลาดท่าพ่ายจากการดวลจุดโทษซึ่งเกมนี้นะครับเราเน้นเรื่องความฟิตเราจะกลับมาลงสนามหลังต้องพักมานาน นั่นคือเรื่องหลักของเราในเกมนี้แน่นอนว่าเราผิดหวังนิดหน่อยนะครับที่ต้องแพ้ในตอนจบแต่สมาธิหลักของเราคือการให้ขาของเรานะครับได้มีการออกกำลังเพราะพวกเรานะครับเพิ่งกลับมาซ้อมได้ประมาณ2สัปดาห์ผมรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ผมคิดว่าตัวเองกลับมาได้ดีและก็มีความแข็งแกร่งสำหรับในช่วงเริ่มปรีซีซั่นนักเตะทุกคนทำงานอย่างหนักตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมาและเราได้เริ่มจากตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งเรามีเกมต่อไปในสัปดาห์หน้าและเราจะมีโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้น แล้วก็รอดูความคืบหน้าของเราจากตรงนั้นนะฮะ สำหรับข่าวต่อมาเดลี่เมลนะครับสื่อของอังกฤษมีการรายงานว่า liverpool นั้น list รายชื่อกองกลาง4คนนะครับที่จะดึงมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อแทนที่ไวนาดุมที่ย้ายออกไป จึงครอบนายใหญ่ของทีม liverpool นะครับยังคงมองหากองกลางฝีเท้าดีเพื่อเข้ามาคุมแดนกลางเอาไว้แทนที่ไวนาดุมนะครับที่ย้ายออกไปหลังหมดสัญญาเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ในขณะที่อนาคตของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับยังถูกมองว่ายังไม่แน่นอนนะครับแม้จะรีบรายงานว่าทีมนั้นจะไม่ยอมปล่อยเขาออกในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมซึ่งล่าสุดนะครับเดลี่เมลเนี่ยเผยว่า4คนที่ทาง liverpool นั้นมองเอาไว้ว่าหนึ่งในนั้นคือที่จะดึงมาร่วมทีมก็คือยูริโตลมองกองกลางของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่มีข่าวกันมาแต่รายงานยังอ้างว่าค่าตัวยังสูงเกินไปสูงถึง64ล้านปอนด์นะครับทำให้ liverpool นั้นคิดหนักในขณะที่รายที่2ครับฟรองเกซี่ของเอซีมิลานนะครับเพิ่งออกมาบอกว่าต้องการค้าแข้งอยู่กับทีมต่อไป ส่วนต่อไปครับโฮเซนอาอูอาครับอีกหนึ่งกองกลางเนื้อหอมของลียงคาดว่าจะรับอนุญาตในการย้ายทีมในราคาที่ไม่แพงมากนักราว 25-30 ล้านยูโร ส่วนคนสุดท้ายคือซาอูนิเกสนะครับมิดฟิลด์ของแอตเลติโกมาดริดครับแต่ก็ต้องแย่งชิงกับทีมดังๆหลายทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีข่าวพัวพันซะเหลือเกินและก็บาร์ซ่าด้วยนะครับในซัมเมอร์นี้ liverpool เองเนี่ยเพิ่งดึงแข้งใหม่มาเสริมทีมเพียงคนเดียวแต่อิบราฮิมาโกนาเต้นะครับซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กจากไลซิกนะมาร่วมทีมด้วยราคา36ล้านปอนด์แล้วนะครับ นี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ